สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับโฟอีกแล้วนะคะ ในช่วงของแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะ ก็วันนี้เราก็กลับมาพูดคุยกันนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ ในเรื่องของการชี้แชทกับหนุ่มนะคะ ในเว็บไซต์ แล้วก็เรื่องของการเขียนข้อความอะไรต่างๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ โฟก็มีตัวอย่างนะคะ การเขียน คือในกรณีที่เราเนี่ยคือเขียนเขียนไปหาหนุ่มก่อน เขียนข้อความไปทักทายหนุ่มก่อน อันนี้โฟเคยพูดไปแล้วนะคะในคลิปนึง แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยคือโฟมีอีกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะคะ มาที่จะมาแนะนำนะคะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับสาวๆหลายๆคนนะคะ ในการที่แชทเนาะ ก็สิ่งที่โฟอยากแนะนำนะคะว่าในกรณีที่เราเขียนเขียนจดหมายนะคะ เขียนข้อความไปทักหนุ่มเนี่ย ก็คือสิ่งแรกนะคะ ก็คือว่าให้เราเนี่ย คือเราไม่ใช่ว่าคือทักไปแค่ Hi Hi how are you หรือว่าแบบคือเขียนไปสั้นๆเดี๋ยวเขียนไปแค่ว่า Hi hello what is your name <laughs> อะไรคือแบบมันแบบคือแบบว่ามันคือมันมันไม่ใช่ในสไตล์ประมาณนั้นนะคะ คือเวลาที่เราจะเราจะเขียนไปหาเขานะคะ ก็เราต้องรู้ว่าเราจะเขียนยังจะเขียนจะเขียนอะไรลงไปให้เขาประทับใจแล้วก็ให้ได้รับการตอบกลับมานะคะ ก็สิ่งแรกเลยนะคะก็คือว่าให้เรานะคะเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาอ่านโปรไฟล์ให้ละเอียดนะคะ อ่านจริงนะคะ อ่านให้ละเอียดแปลให้ออกแล้วก็คือเขียน เขียนคำชื่นชมจากโปรไฟล์ของเขา คือเขาเขาเอ่อคือเรารู้ว่าเออเขาเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนประมาณว่าถ้าก็เขียนถึงลูกเขาแบบว่าคือเขียนบรรยายถึงเรื่องครอบครัวอะไรต่างๆ คือตรงเนี้ยนะคะ หรือว่านะคะเขาเขียนแบบบางคนเขาเขียนแบบ คือเขาเขียนมายาว เขาเขียนเล่าถึงแบบอดีตของเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออบางคนเขาบอกรายละเอียดเยอะอะไรเงี้ย เราก็อ่านให้ละเอียดแล้วก็คือเลือกเอาในจุดที่แบบเออเราจะไปชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติว่าอันนี้ในกรณีที่เหมือนประมาณว่า คือเขาพูดถึงลูกชายของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนเราดูแล้วว่าอุ้ยเขาเป็นคนเหมือนแบบรักครอบครัวนะ เป็นคนแบบรักรักลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ สิ่งที่เราจะเขียนลงไปนะคะ เขียนแบบไปทักทายเขาให้เขารู้สึกประทับใจคือว่าเราก็พูดถึงลูกของเขานะคะ พูดแบบชื่นชมประมาณว่าอุ้ยคุณคุณดูเป็นแบบว่าคุณดูเหมือนแบบเป็นผู้ชายที่แบบรักครอบครัวนะอะไรเงี้ยรู้สึกชื่นชมคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็พูดประมาณนี้ คือเขาจะมองสิ่งที่เขาจะมองแล้วก็จะประทับใจคือว่าหนึ่งคือเราอ่านโปรไฟล์เขาจริง เพราะว่าคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือหลายๆคนนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือคลิกดูแค่รูปแล้วก็นู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็ทักไปเพราะว่าดูรู้สึกว่าเออเขาหล่อนะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้อ่านโปรไฟล์เขาเลย แต่เรานะคะเป็นคนเราต้องทำให้มันแตกต่าง คือเราอ่านโปรไฟล์เขาแล้วเขียนสิ่งที่เราประทับใจลงไป เขาจะมองว่าเราเนี่ยคือซีเรียสนะ เราอ่านโปรไฟล์เขาแล้วก็สนใจเขาจริงๆ เขาจะได้รู้สึกประทับใจนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวโฟจะโฟจะพูดโฟพูดให้ฟังแล้วกัน โฟพูดพูดให้เป็นตัวอย่างนะ ถ้าเป็นลักษณะของพี่โฟ ถ้าพี่โฟจะทักไปสมมุติว่าเอาเคสยกตัวอย่างสมมุติว่าเคสนี้เขาเป็นเคสที่แบบว่าหรือเราอ่านดูแล้วเขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะเขารักลูกเขามากสำหรับพี่โฟนะคะพี่โฟก็จะเขียนว่า ก็จะทักทายปกตินะคะ Hi how are you uh, Hi how are you um, when I read your profile I was very very impressed by your message uh, what you say and what you talk about your uh, your son. You seem very kind and warm and you seem like a family man. Um, I'm sure that you would be a very attractive man among a thousand women on this website. Um, I'm not sure if I am I would be a type of, of woman you're looking for. Uh, in case, just in case that I am not your your type of woman you're looking for, so no no need to reply, uh, reply me, and I wish you uh, success uh, in what you're looking for and I wish you good luck. แล้วก็ทีนี้เราก็ลงชื่อนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โฟจะเขียนตัวอย่างนะคะที่พี่พูดไปนะคะ เดี๋ยวโฟจะเขียนตัวอย่างที่พูดไปเนี่ยลงในกล่องคำบรรยาย พี่บอกแล้วนะคะว่าคือพี่ไม่เก่งในเรื่องของการ editing วิดีโอไม่มีซับไตเติลอะไรทั้งนั้นว่ามีน้องๆนะคะ คือชอบเขียนเข้ามาขอขับซับไตเติลนะคะ คืออันนี้คือโฟคือโฟยังไม่ได้ศึกษาโฟยังไม่ได้แบบคือยังไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำวิดีโอนะคะก็คือเพิ่งมาฝึกหัดทำคลิปอะไรเงี้ยก็เราแก้ปัญหาตรงนี้ไปก่อน แล้วก็โฟก็ยังยุ่งๆหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ยังไม่ได้แบบศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตก็จะปรับปรุงแล้วก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการซับไตเติลในช่วงของแบบแชทยังไงให้ได้ใจหนุ่มฝรั่ง ก็ตอนนี้นะคะก็แก้ปัญหาโดยการดูคลิปเสร็จก็คลิกเข้าไปในตรงช่องคำบรรยาย แล้วก็ไปจดเอาประโยคต่างๆที่โฟเขียนนะคะโฟเชื่อว่าถ้าคุณดูคลิปจบนะคะ คุณจะไม่มีปัญหาเรื่องซับไตเติลแน่นอนนะคะ โอเคค่ะก็ อืมข้ออันแนะนำนะคะ ข้อแนะนำอันสุดท้ายก็คือว่า เวลาที่เราเขียนนะคะ อย่างสมมุติว่าเรามาดูคลิปวิดีโอนะคะ ที่โฟแนะนำไปเนี่ยนะคะ ก็แนะนำว่าอย่า copy ไปทั้งหมด แล้วก็เอาไป copy แล้วก็เพจลง ให้กับผู้ชายหลาย ๆ คนระวังไว้นะคะ เพราะว่าคือเขารู้นะว่าเราเขียนเอง เราเขียนจริงหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมุติว่าเราได้ตัวอย่างไม่ว่าเราจะก๊อปมาจากที่ไหนก็ตามได้ตัวอย่างมาจากที่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่า copy นะคะ ให้เราเนี่ยคือเอาไปเรียบเรียงไปทำความเข้าใจในสิ่งในในข้อความที่เราได้มา แล้วทีนี้เราก็พยายามไปเรียบเรียงแล้วก็เขียนเองให้มันเป็นในสไตล์เรา เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะคะว่า คือถ้าภาษาอังกฤษของเรายังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เป๊ะมากเท่าไหร่นะคะ แต่เราไปก๊อปมาแล้วเราไปเพจลงนะคะ เวลาที่ผู้ชายมาแชทกับเราจริงๆเนี่ยเราแชทไม่ได้ คือคำพูดของเรามันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเขียนไปหาเขาเนี่ยนะคะ คุณก็จะเสียคะแนนตรงนั้นไปทันทีนะคะก็จะ lost เขาทันทีนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะโฟก็แนะนำฝากไว้นิดนึงนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆนะคะสำหรับสาวๆหลายๆคนก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามโฟนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ